นี่วันนี้อยู่กับคันนี้รถยอดนิยมวัยรุ่นชายไทยพี่ Isuzu D-Max และเป็นตัว X Series ด้วยนะครับ ราคาออกใหม่ป้ายแดงคันนี้โอ้ย900,000เกือบล้านนะครับ และคันนี้รถปี 23 ด้วยนะ เลขไมล์แค่ 8,000 ไมล์โคตรน้อยพี่ แต่วันนี้เลขไมล์ 8,000 ราคาเหลือแค่ 800,000 กว่าบาทครับ แล้วถ้ามีแบงค์10นะพี่ เดือนไม่ใช่เดือนดิ ปีนี้ปีสุดท้ายนะครับนำแบงค์เอนำมาเป็นส่วนลดได้นะ 100,000คันนี้เหลือแค่ 700,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะพี่ได้คันนี้ไปขับเลย ออกมา700,000กว่านี้ได้แค่แคปยกสูงนะครับ แต่มาหาเราได้ยกสูงเหมือนกัน แต่ไม่ใช่แคป เป็น 4 ประตูนะครับ บอกเลยว่าโคตรสวย เดี๋ยวพามาดูว่าคันนี้มีอะไรให้บ้างนะครับ สภาพบอกเลยว่ากิ๊บกิ๊บแทบไม่ต่างจากป้ายแดงดูดิ สภาพสีรถดูรอบคันก่อน นะ ให้ดูโอ้โห ใหม่มากนะครับ โลบง roll bar ไฟท้าย นะครับ สวยๆสติ๊กเกอร์อยู่ครบ ไม่มีตำหนิอะไรเลย ที่ชัดเจน นะครับ ประมาณนี้โคตรสวยผ่อนอยู่หมื่นต้นๆนะกันเนาะใครที่เครดิตดีออกรถ 10 บาทได้เลย ดูรีวิวกันหน่อย ไฟหน้าก็ได้เป็นโปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟ daytime นะครับ กระจังหน้าเป็นสีดำตัดสีแดงได้ลงตัวมาก สติกเกอร์คาดตรงกลางสวยๆ แบบนี้ครับ X-Series ครับ ตามสเต็ปโลโก้แดงตัดขอบสีแดงครับ ไฟตัดหมอกมีให้หมดครบสเกิร์ตรอบคัน ล้อแม็กเป็นล้อแม็กเดิมๆ จากโรงงานยาง Bridgestone นะครับ ตรงล้อก็เป็นโลโก้แดงนะเห็นไหม ขอบได้เป็นขอบ 18 นะ ดอกเรือๆแบบนี้ดูดิ ความลึกของยางนะครับ มีก้อนหินแทรกเล็กน้อย แล้วก็โลโก้ตัว X นะฮะ กระจกเป็นแบบ พับไฟฟ้าได้แล้ว แล้วก็มีไฟเลี้ยวติดให้นะฮะ คิ้วกันสาดมีกุญแจเป็นระบบ smart keyless ครับ ไม่ต้องพกกุญแจเอ้ยต้องพกสิ ไม่ต้องจับกุญแจขึ้นมานะฮะ ก็ปลดล็อกรถได้ แต่ไม่ต้องแบบจับมากด ขอแค่กดปุ่มอันนี้ก็ปลดได้แล้ว กันมือไม่ให้ มีกันรอยให้ สีโครเมียมลงตัวสวยงามตามท้องเรื่องนะฮะ ดูที่ภายในบ้าง ได้เป็นเบาะหนังเดินด้วยด้ายตะเข็บแดงแบบนี้กระจกออโต้หนึ่งฝั่งพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าได้ ตรงนี้วางแก้วนงแก้วน้ำได้ นี่แน่ เด้งออกมาอย่างนี้นะฮะ นี่นะ นี่นะ ช่องแอร์ต่างๆ สวยไฟปรับระดับครับ โอ้โหพวงมาลัยได้multifunction มี cruise control ให้แล้วก็ตัวนี้ครอบพวงมาลัยสำหรับใครที่ จะรู้สึกว่าชอบกำใหญ่ๆ แน่นๆเนาะอันนี้ก็จะช่วยให้ขับถนัดมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่นะ สวยๆ กิ๊บๆเลย นี่ลดเสียงเพิ่มไปแล้วก็ล็อกความลงความเร็วเนาะ อีซูซุตรงรุ่นสวยงามมากหน้าจอ สัมผัสนะฮะเกียร์เป็นระบบออโต้เรียบร้อยอุ้ยเกียร์ออโต้ด้วยไม่ใช่เกียร์ธรรมดานะ 700,000 กว่าบาทได้เกียร์ออโต้และเป็น4ประตูยกสูงด้วยไม่ใช่เกียร์ธรรมดาด้วยนะพี่ออกใหม่มือหนึ่งนี่ยังได้เกียร์ธรรมดาเลยราคานี้เบาะหนังทั้งคันนะครับสภาพตึงกริบอย่างไม่เคยนั่งมาก่อนใหม่มาก ให้ดูกันหน่อยนะโอ้โหกระจกก็ตัดแสงแบบ manual อยู่นะฮะตัวนี้ยังไม่ลอกออกเลยนะ มีกระจกเปล่า กระจกมีนะแต่เปิดให้ดูไม่ได้เพราะพลาสติกยังไม่ลอกพี่ใหม่มากเก็บความใหม่ไว้ให้ลูกค้าดีกว่านะ ที่เก็บแว่นกันดงกันแดดมีให้หมดครบไฟส่องสว่างเป็นสีส้มนะฮะ เปิดพร้อมกันได้ด้วยนะ โคตรสวยนะแต่เบาะยังไม่ใช่ปรับเบาะไฟฟ้านะตอนนี้ก็ได้เป็นเบาะโคแม็กเรียบร้อยแล้ว ระบายความร้อนดี นะคาดเข็มขัดก็มีของแต่งเล็กๆน้อยๆให้นะจากอีซูซุเฮียหวนนะ ปกติก็จะไม่ค่อยมีนะแต่นี่คือมันแถมมาให้เพิ่มนะครับ โครงสร้างเดิมครับดูดิ ลมยางไฮโดรเจนด้วยโอ้โหดูดิ หน้า45หลัง45นะฮะเติมไปใหม่ๆมาร์กเดิมยังอยู่ครบ ทุกอย่าง สวยมากเอาอยากมาลอกอะไรดูอย่างนี้ก็ได้นะมาหาร้านเราเนี่ย เม็ดองเม็ดอาร์คมีหมดครบนะครับใครที่ซื้อมือสอง แล้วกลัวรถชนหนักนะมาที่นี่ได้เรารับประกันให้ไม่มีแน่นอนฟิล์มของ 3M ด้วยดูดิ สุดไหม ดูด้านหลังหน่อย แผงประตูสวยงามเหมือนกันนะแอร์หลังมีช่องเสียบ USB มี เบาะสามารถ อย่างนี้ได้ด้วยนะดูชอบอันนี้ ชอบตรงนี้หาสายมันก่อน จึ๊บเอาสายมันอยู่ไหนอะ นี่มันชอบอย่างนี้ดึงขึ้นได้ด้วย นี่พื้นที่การเก็บของเยอะนะฮะ จะมืดนิดนึงเพื่ออยากเก็บของเพิ่มไหม สามารถดึงแล้วก็ล็อกกับนี้ได้แต่มันต้องขยับนี้ขึ้นนิดนึง พอดีมันใช้มือเดียวไม่ถนัดนะ ก็สาธิตให้ดูเบื้องต้นประมาณนี้แล้วกันที่พักแขนมีนะ มีที่พักแขนให้ด้วยยึบ วางแก้วน้ำได้อีก2จุดนะใหม่มากดูดิ โอ้โหแล้วก็เบาะสามารถพับลงอย่างนี้ได้ด้วย ก็จะมีเสียบนู่นนี่นั่นไว้ฮะอุปกรณ์ฉุกเฉินต่างๆนะ นี่ สวยนะ roll bar มีให้พร้อมครบจบ ไฟท้าย LED ผสมแบบไฮโดรเจนอยู่ ก็ยังไม่ทั้งระบบนะแต่ก็ข้อดีนะ เหมือนหลอดพวกนี้นี่มันข้อดีมันคือมัน ราคามันไม่แรงเนาะบางทีตอนเปลี่ยนอะไรมันก็ง่ายกว่าพวก LED ด้วยมันไม่ต้องเปลี่ยนทั้งชุดนะ หลายๆรุ่นก็ยังจะนิยมใช้แบบไม่ฟูลอยู่ นี่เหมือนอันนี้ก็เป็น LED แต่ตรงนี้เป็นหลอดไว้เอาง่ายภาษาบ้านเรา กล้องหลังมีเซ็นเซอร์หลังไม่มี พื้นที่การเก็บของ เยอะนะแม็ก liner ใหม่ไม่มีรอยเลยดู สวยเดิมๆ mark เดิมขีดนู่นสีนี่ยังติดอยู่เลย ไม่ 8,000 เลยพี่อะไรเยอะ สวยอยู่แล้ว ส่งตรงจากจังหวัดหนองคาย นะฮะ ด้านหลังมีเห็นไหมสเกิร์ตแต่ง ให้หมดครบ ฝาครอบ โครเมียม เอ้ยเอาเรื่องนะสวยนะ มาดูฝั่งนี้บ้าง ตัวนี้ก็มีวางแก้วน้ำให้นะ มีให้ ตัวนี้ก็เปิดได้ โอ้เก็บของนะฮะ ดีนะ ดูดิเจ๊ตรงกลางพื้นที่เยอะ สภาพใหม่กิ๊บ นะครับ ช่องเก๊เก็บเอกสาร มี สำเนาหน้าลงหน้าเล่มอยากดูก็ดูได้นะปริ้นไว้ให้ดูหมด คู่มือรถยังอยู่ครบ มีที่อันนี้ให้ด้วยใส่ภาษีพรบเล็กๆน้อยๆไปซื้อใหม่ก็ 30-40 บาทอยู่นะว่าไป เนี่ยมาเราติดไปให้ฟรีหมดเลย ใหม่ๆและยางดอกเหลือๆซื้อรถกับเราพี่รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำย้อมแมวคอใหม่ใครที่ซื้อรถมือสองกลัวโดนรถย้อมแมว กลัวไม่มีประกันหลังขายมาที่นี่พี่ไม่ย้อมแมวไม่ชนหนักไม่กอไม้คันไหนไม่แท้โอ้ยไม่ใช่คันไหนไม่น้อยนี่ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะโดนกอเพราะเรารับประกันให้ซื้อไปพบเจอว่าเคยกอไม้เคยชนหนักต่างๆนานาเอามาคืนรับซื้อคืนเต็มจำนวนครับแล้วก็มาหาเรานะพี่ยังมีบริการหลังขายให้อีกประกันศูนย์สูงสุด3ปีรถลากรถสไลด์สูงสุด3ปีพี่สำหรับใครที่อยากได้รถสวยๆแบบนี้ใหม่ๆแบบนี้นะครับรับประกันโครงสร้างแบบนี้สนใจแคปหน้าจอทักบ้านเขียวมาเลย @999n นะฮะใครที่สนใจอย่าลืมคอมเมนต์ก่อนทักเข้ามานะว่าโปรแบงค์10โค้งสุดท้ายพี่เพราะ30ธันวานี้โปรหมดแล้วใครสนใจอยากได้โปรพิเศษคอมเมนต์มาและทักบ้านเขียวมาได้เลยที่ @999n สำหรับใครที่อยากดูคันไหนเพิ่มเติมอยากดูรุ่นไหนเพิ่มเติมผมยังมีอีกเยอะนะ Isuzu ไม่ว่าจะตัว Z ตัว M ตัว LDA ตัวต่างๆนานาเอาเป็นว่าพี่อยากได้ตัวไหนพี่คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมหามาให้ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ